ร้ายขึ้น
อือฮึ
เพราะว่าเรื่องแรกก็จะมีเหมือนหัวหน้าสมุนก็คือพี่แอรินเรื่องดอกโศกค่ะก็จะตามพี่จะแบบร้ายโง่ๆหน่อยอันนี้เรา
อืม อืมๆ
เป็นนายตัวเองแล้ว
อืมๆๆ
ค่ะก็จะแบบอยู่กับพี่เราก็จะร้ายใส่พี่แบบแนวอิจฉาเล็กๆรำคาญหน่อยๆหมั่นไส้นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออๆๆง่ายไหมการร้ายเนี่ย
ไม่ง่ายนะคะเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดเราเล่นถ้าเราอินไปกับตัวละครมันจะเครียดมากเพราะอย่างที่แอปลองตีความหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีปวดหัวเลย
อืม อืมๆๆ
แล้วก็มันร้ายนี่มันต้องมีที่มาที่ไปว่าที่เราร้ายเพราะอะไรที่เราไม่ชอบเขาเพราะอะไร
อืม อืมๆเพราะเราต้องร้ายด้วยแล้วก็อีกมุมหนึ่งพออยู่กับแฟนก็ต้อง
ใช่พออยู่กับแฟนเราก็รักเขาเราก็เป็นห่วงหวงเราหลงเขาอะค่ะก็ไม่อยากให้ใครมายุ่งอะไร
อืม อืม สองบุคลิกเลย
ใช่
อืมแล้วเรามีบทไหนที่ท้าเอ๊ยมีตรงไหนจุดไหนตอนไหนที่ท้าทายอีกไหมได้อ่านบทยัง
ได้อ่านแล้วค่ะมีตอนหนึ่งก็เป็นเหมือนตอนที่เราเพิ่งถูกแฟนบอกเลิกเลยแล้วทีนี้เราก็คิดว่าต้องเป็นเพราะพี่เราแน่ๆไปพูดอะไรกับแฟนเราไปบอกอะไรไปทำไมเขาถึงต้องเปลี่ยนใจขนาดนี้ก็ร้องไห้
อ๋อ อืม อืม อืม
ทั้งโกรธทั้งร้องไห้เสียใจหลายอารมณ์ปนกันอะยากมากค่ะ
อืม อืม เกร็งนี่จะรอถึงฉากนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็มีได้ลองเล่นฉากนั้นบ้างแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายจริง
อืม
ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วกันก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แอฟด้วยนะคะ
อืม <chuckles> หนูต้องเล่นกับใครคะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เหรอคะก็เล่นกับพี่วิวเนี่ยแหละค่ะเล่นกับพี่วิวพี่แอนเพราะพี่แอนเขาเล่นเป็นคุณแม่ของเรา
อืม อ
แต่ก็จะเป็นืแบบแม่ลูกที่แบบ
ม
เฮ้ยอะไรเนี่ยคุณพ่อสนใจแต่มันอีกแล้วค่ะแล้วก็มีคู่ของเราก็คือพี่เจต
เออ อืม
ค่ะก็เป็นคุณประพันธ์เป็นคู่ของเรา
อืม อืมกับพี่วิวนี่เป็นยังไงเคยร่วมเปล่าร่วมงานเปล่า
กับพี่วิวนี่ไม่เคยเล่นละครเรื่องเดียวกันค่ะแต่ว่ารู้จักกันพอสมควรแล้วเพราะอยู่ค่ายเดียวกันแล้วก็เวลาออกงานเนี่ยก็จะเจอกันบ่อย
อืม อืมคราวนี้เราต้องมาปะทะกัน
ใช่ต้องมาปะทะกันตอนแรกก็เกร็งๆเพราะว่าทำไม่ลงเพราะว่าชีวิตจริงเราแบบสนิทกันพอสมควรใช่ไหมคะพอเอาจริงๆก็แบบพี่วิวบอกเกลียดพี่เลยอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะตอนแรก
เออ อา เลยเกลียดเลย
<chuckles> ในเรื่องเออ
<chuckles> ในเรื่อง อา
ชีวิตจริงเรายังรักกันดีอยู่
พี่เขาช่วยส่ง
ช่วยส่งค่ะเขาก็เขาพยายามทำดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องเรารู้สึกรำคาญ
อืม อืม
ก็ช่วยเราดีค่ะ
อืมคาแรกเตอร์ต้องมา คุณนายโฮงี้ด้วยเหรอ <chuckles> ตัดผมงี้
<chuckles> ในเรื่องคืออยู่ประมาณมศ5ก็ประมาณ17-18แล้วก็สมัยนั้นเนี่ย ที่โรงเรียนแต่ละโรงเรียนคงยังไม่มีการไว้ผมยาวเป็นเด็กนักเรียนก็เป็นผมบ๊อบเป็นเด็ก
เออ
ค่ะ
คันไหมได้ลองใส่หรือว่าอะไรนี้ครั้งแรกเปล่า
ก็ยังชิลๆอยู่ค่ะแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดนานๆมันจะคัน <chuckles>
เออ แล้วเรากลัวหัวร่วงอะไรงี้ไหม
ใช่ค่ะใช่
เออ เห็นตัวเองลุคนี้แล้วเป็นไงบ้าง
ลุคนี้ก็นึกถึงตอนประถมค่ะประถมแอฟตัดทรงนี้เลย
จริงอ่ะ
ค่ะป.5 ป.6 เนี่ยตัดผมหน้าม้าและบ๊อบอย่างนี้เป็นมารุโกะอย่างนี้เลย
นะคะ เออเออแต่ก็เราสามารถดูเป็นเด็กได้เนอะเราไม่ไกลจากนี้ไม่
ใช่ ถึงแม้ตัวจะโตแล้วนะคะแต่เราก็ยังสามารถเป็นเด็กได้
อ่าฮะ อ่ายังไงฝากให้คุณดูรอชม
ค่ะยังไงก็ฝากนะคะละครเรื่องสุดสายป่านด้วยละกันนะคะแอปรับบทเป็นนารีรัตน์นะคะหรือว่ารัตน์นั่นเองก็เป็นการเล่นร้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ติชมผลงานของพวกเราด้วยนะคะพวกเราทำเต็มที่
เรื่องเพลงเป็นไงบ้างได้ฟัง
เรื่องเพลงนะคะก็ประมาณเมษายนนี้ก็จะเป็นเพลงประกอบละครช่อง3
อ๋อเรื่องเพลง
ใช่เรื่องไอ้คุณผีค่ะก็ตอนนี้ก็รอละครออนก็จะได้ฟังเพลงกันแต่ก็มีแฟนคลับบางคนที่ได้ฟังบ้างแล้ว
อืมเป็นละครตลก
ใช่ค่ะเป็นละคร comedy ค่ะแล้วก็มีแบบมีสยองขวัญนิดนึง
หลายคนร้องใช่ปะ
ใช่ค่ะ4คน
เออยังไงบ้าง
ก็มีแอปมีสมายมีเฟรมมีพี่สต๊อปค่ะ
อืมแบ่งกันยังไง
สี่สาวเดอะสตาร์ ก็แบ่งกันคนละท่อนเลยค่ะแล้วก็มีร้องรวมด้วยก็สนุกดี
มันๆโจ๊ะโจ๊ะ
ใช่โยกตามได้เต้นได้เต้นได้
อ่าเป็นแบบ เกี่ยวกับเรื่องไหมหรือว่ามันเป็นเพลงเกี่ยวกับ
เกี่ยว เกี่ยวกับเรื่องค่ะชื่อเพลงว่าหลอกนานๆในเรื่องพระเอกเขาเป็นผี
อืม อืม
เราก็อยากให้แบบหลอกนานๆนะเรารู้ว่าเขาหลอกแต่ก็เต็มใจให้หลอก
เออก็เอาไม่ใช่กันเลย
ไม่ใช่คนละเพลงคนละเพลง
แต่ก็ต้องมีแดนซ์กันนะสิสี่คน
<laughs> ก็ มีบ้างนิดหน่อยค่ะจะเป็นท่อนฮุกที่แบบเราก็มีท่าบ้างนิดนึง
จะมีเพลงเดี่ยวด้วยปะ
เพลงเดี่ยวนี่ยังค่ะตอนนี้ก็โฟกัสเรื่อง ละครไปก่อนละกันนะคะก็ถ้ามีโอกาสก็หวังว่า อาจจะ ก็ไม่แน่
เออแล้วที่บอกว่ามีแฟนคลับได้ฟังแล้ว
ใช่ค่ะก็พอดีมีอัดรายการไว้แล้วที่แบบร้องสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขายังไม่ให้เปิดเผยรอจนกว่าเพลงจริงจะออกก่อน เมษาค่ะปลายเมษา
แล้วแฟนคลับบอกว่าไงมันนะเปิ้ลอยาก
แฟนคลับก็ชอบเขาบอกเพลงน่ารักดีโยกตามได้นะคะแล้วก็เนื้อหาก็น่ารัก
ยังไงรอฟังเนาะ
ใช่ค่ะยังไงรอฟังรอติดตามผลงานของแอฟด้วยแล้วกันนะคะ
เคยร้องเพลงประกอบละคร
ไม่เคยเลยค่ะ
โอ้รู้เปล่าว่าเพลงประกอบละครเขาจะ เนาะเคยได้ยิน
ใช่อันนี้แบบเป็นแบบแก๊งสาววัยรุ่นเพลงนี้
เออน่าจะติดหูคนฟัง
ค่ะค่ะหวังว่าคงจะติดหูนะคะยังไงก็ ช่วยสนับสนุน
อาจจะได้แฟนคลับละครด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
หวังว่าอย่างนั้นนะคะ
โอเคนะสงกรานต์ที่เคยไปเล่นที่ไหนหรือว่า มีงานที่ไหนเลยที่เกี่ยวกับสงกรานต์บ้าง
ค่ะ ก็สงกรานต์นะคะทุกปีเนี่ยแอฟก็จะเล่นที่กำแพงเพชรถึงแม้ว่าอยู่กรุงเทพนี้แล้วถ้าเกิดไม่มีงานต่างจังหวัดเนี่ยแอฟก็จะไปเล่นที่กำแพงเพชรทุกทีแล้วก็ที่ประสบการณ์ที่ไม่ลืมวันสงกรานต์นะคะก็น่าจะเป็นที่พี่ชายแอฟเนี่ยเขาชอบสาดน้ำแรงๆ
อืม อืม อ๋
และเขาสอนให้แอปสาดแรงๆสาดแบบปั๊บปั๊บ
เออ เออ
แล้วมีครั้งหนึ่งที่มีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านมาและแอปสาดแรงใส่เขาคือรถเขาเกือบล้มรู้สึกผิดมากแต่เราก็ไปขอโทษเขาแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่สาดแรงอีกเลย
อืม
ก็คือฝากเตือนไว้สำหรับใครที่ดูอยู่นะคะว่าสงกรานต์ก็เล่นกันอย่างสมัยก่อนดีกว่าแบบค่อยๆลาด
อืม อืม
อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าสาดแรงๆเนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นถ้าเกิด เรารถเขาล้มแล้วมีรถสวนมาอีกทีไม่อยากจะนึกภาพใช่ไหมเราก็ต้องระวัง
อืมหรือว่าถ้าอยาก
ใช่ค่ะก็เล่นกับในเพื่อนเอาละกัน ถ้าเกิดคนไม่รู้จักเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ชอบเป็นเรื่องใหญ่
ถ้าอยากให้สาดอะไรก็ได้สาดใครด้วยเอา
อยากให้สาด
เออสาดฮาๆเลยแบบสาด ฮาเลยตลกตลกตลกเลยแค้นใครเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไอ้นี่